มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนตูน บอดี้แลมผ่าตัดใหญ่ 19 สิงหาคม เพจ Facebook บอดี้แลมได้โพสต์ ระบุข้อความว่าแจ้งข่าวพี่ตูน บอดี้แลมได้เข้ารับการผ่าตัดโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่บริเวณคอ ซึ่งผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยดี และต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลา 1 เดือนตามคำสั่งของแพทย์ ส่งผลให้ไม่สามารถทำการแสดงในช่วงเวลาดังกล่าวได้ ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยครับ ตูน บอดี้แสลมผ่าตัดใหญ่ ขอให้คุณตูนหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ